สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮาคนเมืองอู้กำเมืองกั๋นเต๊อะ จะมาสอนเพื่อนๆมาอู้ลักษณะของจื่อฮ้องสีแบบต่างๆ ในฉบับของภาษาเหนือกันนะครับ จื่อฮ้องสีบางกำมีแค่สีเดียวก็มีความหมายหลายแบบนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราลองไปฝึกอู้ด้วยกันเลยเนาะครับ ขาวจั๊วะ แปลว่า ขาวนวล ขาวโจ๊ะโฟะ แปลว่า ขาวมากๆ ขาวเพื่อขาวเผือก แปลว่า มองไปทางไหนก็ขาวไปหมด เปิดเจอเหอะเหอะ แปลว่า ขาวซีด เขียวปิด แปลว่า เขียวจัดมาก เขียวอุ้มหุ่ม แปลว่า เขียวแก่ แดงเพลอ แปลว่า แดงเป็นจุดใหญ่จุดเดียว แดงห่าม แปลว่า แดงอร่าม แดงปะลิ่ง แปลว่า แดงอมชมพู แดงเป็นจุดเล็กๆ แดงปะลึ่ง แปลว่า แดงจัดมาก ดำคุมมุม แปลว่า ดำสลัวอยู่ในความมืด ดำคึลึ แปลว่า คนอ้วนล่ำผิวดำ ดำผืด แปลว่า ฝูงนกกาดำบินเป็นฝูง ดำคิมิม แปลว่า คนผอมกระหล่องผิวดำ ดำคิกติ๊ก แปลว่า ดำสนิท ดำพึดำผืด แปลว่า ดำมากๆ ทั่วๆไป ดำพึด แปลว่า ดำทั่วทั้งแถบ เหลืองเอิมเซิม แปลว่า เหลืองอมส้ม เหลืองฮาม แปลว่า เหลืองอร่าม มอยออดฮอต แปลว่า น้ำตาลหม่น มนสกโปรก แปลว่า เฒ่าแก่ มนช็อกป๊อก แปลว่า เทาอ่อน เศร้าแก๊ก แปลว่า หม่นหมองมาก หมองซอกตอก แปลว่า ดูเก่าหรือซีดจืดไป ใสออดล็อต แปลว่า ใหม่ สดใส เศร้าตึมตื้อ แปลว่า หมองคล้ำมืดไม่สดใส ลายคุยยุย แปลว่า ลายพร้อย ลายเป็นดอกดวง ใสยงยง แปลว่า สว่างจ้า เพื่อนๆคนใดที่มีจื่อฮ้องสีแตกต่างไปจากนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เสนอแนะนำกันมาได้เลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ